โอ้เธอช่างน่ารักกว่าใครโอจะน่า e รักเกินไปไหมหัวใจพี่มันแทบละลายก็เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมถ้าได้เธอเป็นแฟนก็คงดีพี่สัญญาพี่จะดูแลอย่างดีกว่าที่เคยพี่จะไม่ทาให้ต้อง ขอร้องนะเธออย่าไปน่ารักกับใครขอแค่นี้พี่ขอได้ไหมยิ้มนิดเดียวก็จำใจพี่วันวหวต้องบอกตรงตรงตงรงรักเธออย่างแรงอยากได้เธอคนนี้มาเป็นแฟนไม่ใช่ต้องการแค่วันไนท์แตนไม่ใช่ต้องการแค่วันไนท์ นนแอบชอบเธอม,เเมาตั้งนานก็คงปมนได้แค่เฟร่ด์แอบชอบเธอมาตั้งนานสุดท้ายก็ไปไม่เป็นแล้วต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงอยากได้เธอมาเป็นแฟนแล้วฉันต้องทำยังไงบอกรักเป็นพันครั้งมันก็ไม่ได้อะไรได้ได้เก็บไว้ในใจไม่กล้าพูดออกโอ้เธอฉันน่ารักกว่าใครโอ้เธอฉันน่ารักเกินไปไหมหัวใจพีมันแทบละลายก็เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมถ้าได้เธอเป็นแฟนก็คงดีพี่สัญญาพี่จะดู จะไม่ทำให้ต้องเสียใจอย่าบอ,อกว่าผมคนนี้ชอบพี่ตั้งนานอย่าพึ่งงอแง,งยอย่าพึ่งบอกว่ารำคาญไปเที่ยวด้วยกันไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวเชียงคาน <คา S 1> เธออยากกองแพ้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองก<ค>าฬแล้วจะเอาอยัางไงขอแค่เธอพูดมาหรือเธอไม่ชอบเมืองกอาฬเดี๋ยวจะพาไปผัดยาพาไปเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปที่หลับอาถ้าเธอไม่สบายเดี๋ยวผมพาไปหลับยา,าแล้วถ้าเธอเป็นแฟนฉันมันจะดีกว่านี้แล้วถ้าได้เป็นแฟนผมจะดูแลอย่างดีเรื่องนอกใจผมบอกเลยว่าไม่มีรักของผมที่มีมันเร็วกว่าเน็ต ากได้จะมาเป็นแฟนแล้วฉันต้องทำยังไงบอกรักเป็นพันครั้งมันก็ไม่ได้่ได้ได้เก็บไว้ในใจไม่กล้าพูดออกโอ oh, oh, ้แต่ฉันน่ารักกว่าใครโอ้จะน่ารักเกินไปไหม<ร>หัวใจพี่มันแทบละลายก็เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมถ้าได้เจอเป็นแฟนก็คงดี oh, พี่สัญญาพี่จะดูแลอย่างดีกว่าที่เคย oh, พี่จะไม่ทําให้ต้องเสียใจ oh, oh, พี่สัญญาที่จะดูแลอย่างดีกว่าที่เคยพี่จะไม่ทำให้ต้องเสียใจ